สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Bang Fit channel นะครับ วันนี้พวกเราจะไปรัตภูมิกันนะครับ ไปเขาเลยนะครับ เขาคูหา เจอกันนะครับ ตอนนี้เวลา 4:30 น.นะครับ พวกเรากำลังจะออกเดินทางไปเขาคูหาจังอำเภอรัตภูมินะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่นนะครับ เราแวะหาของกินก่อนนะครับ หาอาหารเช้าก่อนขึ้นเขานะครับ แล้วเจอกันเขาคูหาครับ นี้เรามาถึงเขาคูหาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายทางขึ้นนะครับ เราเดินขึ้นไปครับ ทางขึ้นทางเดินไม่ค่อยสูง ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ เดินไม่ค่อยยากนะครับ ขึ้นสบายมาก สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราเกือบถึงแล้วนะครับ อีกเดินอีกนิดนึงถึงแล้วนะครับ นี่บรรยากาศสวยมากครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เราถึงคูหาเลยนะครับ แต่ว่า
ก่อนถึงขี้แตกแล้วเมื่อกี้
เรายังต้องขึ้นอีกสูงเลยนะครับ
เอาซะหอบเลยครับ นี่ครับทุกคน เรากำลังเดินไปอีกขั้นหนึ่ง เย่เป็นไงบ้างครับ
คุณเหนื่อย
<laughs> แต่สู้เขาเลไม่ได้นะครับ เขาเลจะสูงชันกว่านี้ โอ้โหนะครับ บรรยากาศสวยมากครับ เต้ บรรยากาศสวยมากครับ พระอาทิตย์ขึ้น Kalau kita tak ada lagi. เกือบเหลือแค่ชื่อ Assalamualaikum dari mana?
No, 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 tahu macam ni. Ni.
นี่เราจะขึ้นบนยอดเขานะครับ เราจะขึ้นไปบนนู้นเลยนะครับ ยอดเขา
Pakistan.
Gimana tu?
Ni kita jumpa gapo ni? Sepang gula pak segi ya. Ni. Kita dah ya buat angka ni.
Ah, tengok ni.
Yang ambil gimana dulu baru jadi gula.
ตอนนี้เราใกล้ถึงบนยอดเขาแล้วครับ นี่มีธงปักอยู่ มาแล้วต้องมาให้สุดครับ นี่ครับ หมดสภาพแล้วหนึ่งครับ
Mudanya be, makan kering kan bagaimana putih? Aku bocah.
Bakal buat lagi kau.
Wow.
ใครบางคน ที่ผ่านเข้ามาแต่ไม่เคยหายไป พบเพียงครั้งหนึ่งจำจนวันนี้รักที่ให้มาพาให้หวั่นไหว ใจดวงน้อยดวงนี้ยังไม่ลืมเรื่องราว
ตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกโตนปลิวกันครับ
อยู่เพียง
โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางไปน้ำตกนะครับ
Gitu, I know tu.
นี่ครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าแล้วนะครับ นี่ มีที่ตั้งแคมป์ อ๋อภูรีแคมป์ซินนิ่ง
โอ้ 2 4 6 8
83 21
ได้ ถ้ามีตังค์สดคนละ20พอ
100 ada apa?
2 4 6 8 10 12 14 16 18
มีแค่นี้ครับ Iya, nak ye. มีแค่นี้ครับ
อ้าวเนี่ย2 4 6 8 10 12 14 16 18
ไม่มีทางสุดแล้ว
120
หยุดซื้อเตะตอนนั้นละหนาวหนาวหนาวเนาะแค่นี้ครับ
เอาโอเคโอเค
เย้
นี่มันจะมีนี่ใช่ไหม
อ่า
มันมีค่ามอเตอร์ไซค์อีก
อ่า
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับผมครับครับครับแล้วนอนที่ไหนเมื่อคืนน่ะ
ครับ ไม่มาเขาคูหาก่อนแล้วก็มาน้ำตกต่อ
แล้วก็มันนี่ต่อ
อยู่เรียนอยู่อำเภอเมืองสงขลา
สงขลาแล้วก็ไปเขาคูหา
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็เข้ามานี่
มานี่ครับ
แล้วก็กลับสงขลาต่อ
และสวยและสวย
คนเยอะไหมพี่ช่วงนี้
วันเยอะวันเสาร์วันอาทิตย์เยอะ
กี่
เยอะแต่จะติดช่วงบ่ายนะตอนเช้านี่ยังไม่เยอะ
ครับ
5 โมง5 โมงเลย ครับผมครับ
ครับ ตอนนี้เรามาถึงที่จอดรถแล้วนะครับ นี่เรา พักเครื่องยนต์ก่อนนะครับเรามาไกล
อุ่นใจเสมอไม่ได้เจอเธอ
นี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่น้ำตกนะครับ
น้ำตกโตนปิว
น้ำตกโตนเปลวตนเปลว
ต้นปลิว
Ini tu ngasang.
Ada chan juga usia ni.
Ada chance ya.
Dia tak suka.
เดี๋ยวพอถึงข้างบนเดี๋ยวเราถ่าย บรรยากาศให้ดูอีกทีนะครับ
Buka anak ni. Buka view น้ำตกtak buka.
เอ๊ะนี่นะครับ ใกล้ถึงจุด ที่เล่นน้ำแล้วนะครับ เรากำลังเดินขึ้นไป นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู โคตรสวย นี่ ดูครับทุกคน นี่เราขึ้นไป จุดถ่ายรูปสวยๆนี่เรามาถึงข้างหน้าน้ำตกแล้วนะครับ นี่ครับเราไปดูบรรยากาศใกล้ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวแล้ว Nampak น้ำตก Ini น้ำตกapa sana tiku.
นี่ครับ น้ำเย็นเจี๊ยบ Sejuk eh.
Jadi ungu. Ni bagi ni no lagi jadi.
ตอนนี้เราเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับ ที่พักกันต่อนะครับ Let's go เดินทางกลับกันต่อนะครับ ปลายทางอำเภอเมืองสงขลา ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกตนปลิวอำเภอรัตภูมิ ไปกันเลย นะครับ ตอนนี้เราถึงบ้านเช่าแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ เราออกเดินทางตั้งแต่ตี 4:30 นาทีเช้ามืดเลยนะครับ แล้วก็กลับถึงบ้านเช่าบ่ายโมงพอดีวันนี้ สำหรับ คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน EP หน้าครับผม